สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2569เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้บรรยากาศ คึกคักอยู่นะครับเวียดนามก็กลับเข้ามาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เวียดนามมีอยู่นะครับ วันนี้ งัวงามก็หลายในข้างหน้านะครับ เป็นไงเนี่ยไปเบิ่งราคามัน ใหญ่ๆ155บวกนะครับ งัวใหญ่155บวก งัวใหญ่ แดงๆนะ F1 F1 แดงๆขายจักบาทนะครับ
55,000
55,000 55,000นะ F1 155บวก แม่ม่านครับ
ครับ
จักเดือน
7 เดือนกว่า8 เดือน
7 เดือนกว่า8 เดือน ดู
8 เดือน
นมสีนมสวยนะครับ F1 F1 นะครับ 55,000สนใจติดต่อได้เบอร์ใด
091
091
701
701
0905
0905นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะ ขอบคุณหลายๆครับผม
ไอ้ตัวจุ่ม
ครับ
ลุงตรงตัวนี้เนี่ย
แม่ม่านครับ
เมียมัน6 เดือน
6 เดือน
ครับผม
ครับ
FC เจ้านำนะผมก็ได้
โอ้ขอบคุณหลายๆนี่
ครับผม เนี่ยเอามาสองตัวนี่
มาจากจังหวัดเดิม
อยู่ร้อยเอ็ดอยู่เสรภูมิเราเนี่ยครับครับผม
สำเนียงพี่คนใต้เนาะ
ผมคนใต้ครับมาได้เป็นอยู่นี่เนี่ย
ไม่ได้แฟนอีสานโอ้นี่
ครับผม
พี่คนใต้นะครับเป็นมาอยู่พี่อยู่ละเอียดพี่ ครับ เอา สาวท้อง
สาวท้อง6 เดือนครับ
6 เดือน ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ตัวละ35,000ครับ
35,000 อ่ะ35,000พี่บ่าวเพิ่นมาแต่ภาคใต้น้องเพิ่นมาแต่แฟนอีสานนะครับ สูง135 35,000หัวโล้นคุดเขานะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082
082
021
021
9069
9069นะครับสนใจโทรมาสอบถามเด้อ ครับตัวละ35เนาะประมาณ ตัวนั้นก็ท้องกันครับเจ้าเดือนนะครับตัวนี้
6 เดือน
6 เดือนประมาณนี้ครับ ฮะ ผสมเว้นอาทิตย์ครับ ครับสีข้าวเปลือก ขอบคุณครับผม เดี๋ยวแดงๆงามๆทางนี้หลาย แต่พระเจ้าตัวนะครับ
สองตัวครับ คู่นี้65
65 2ตัว
ตัวนี้35,000ตัวนี้
เอา35,000ครับ30,000เบิ่งกันนะเบิ่งไทยกันนะ แดงดิ โอ้150กับ145นะครับ แดงดีนะโครงสร้างใหญ่นะ35,000กับ30,000 มื้อนี้นะครับ เดี๋ยว นะครับคอแข้งคอขาดีนะครับ
ตัวนี้ขึ้นแล้วได้เมื่อเช้าต้องแรกครับ
สาวพร้อมผสมกับสาวทองแรก
แม่นตัวนี้พอผสมขึ้นทั้งก็ขึ้นเดียวนี่แหละขึ้นเมื่อวาน
นะครับ นั่น พร้อมผสมนะ
รอบแรกคนตัวนี้เมื่อ2 ปี
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
061
061
532
532
5144ครับ
5144สนใจโทรมาสอบถามนะ
เอาเป็นโตก็ได้ครับเป็นคู่ก็ได้ครับ
ครับแยกตัวก็ได้นะครับ65 2ตัวตัวนั้น35ตัวนี้30,000สนใจก็โทรมาสอบถามมึงนะครับขอบคุณครับผม
ครับ
มื้อนี้ งัวงามหลายเด้อ
หลายบ่มีคนซื้อ
ครับ เวียดนามก็ไปยืนอยู่ข้างนอกพุ่น หัวแต่เขามา2-3คน ก็ยังอาทิตย์หน้านี่ดีขึ้นอยู่ดอก สาวน้อยหัวโล้นๆค่าจักบาทนะครับเนี่ยมัน
35จ้ะ
35,000นะครับสาวน้อยหัวโล้น ครับสูง130กว่าเนี่ย135เดี่ยงดีนะเครื่องดำนะนุ่มสวย สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
087จ้ะ
087
2378
2378
145
145นะสนใจโทรมาสอบถามเนอะ
เบิดแล้วบ่
อย่างดีนะเล็บสวยนะครับ
อยู่ตู้ละ
เบอร์เรื่องนี้วัด ครับขอบคุณครับผม เอาท่านนี้เพิ่นใดกันนะ เป็นอันนั้นเรื่องนี้ ไปเบิ่งทางข้างในเบิ่ง ผู้ชมกับฟ้าปลายนะครับวันนี้ครับ งัวหน่อยงัว เด็กน้อยๆเป็นยังไง เด็กน้อยร้อยขุน
ครับ
ค่าจักบาทครับแบบนี้
15,500ครับ
สองตัว
แม่น
สองตัว15นะครับ15,500 15,500พี่น้องเนาะหนุ่มน้อยร้อยขุน ไปเป็นคู่ใส่115โอ้ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
925
925
1736
1736สนใจโทรมาสอบถามเรื่องนี้ นะครับ นะครับ หนุ่มน้อยนะครับใส่115บวกนะครับ ครับสองตัว15,000นะครับ15,500นะครับ ครับขอบคุณครับผม โอ้ แม่หมันใหญ่ๆได้ขายนะเวียดนามกับเริ่มซื้อเนี่ยแล้วนะครับ มันใหญ่ๆมันจักบาทวะ นำบ่ทันนะครับ ไปแล้วนะครับมันไปแล้ว เป็นแม่ลูกกัน
แม่นครับ ขายแม่เพิ่นแหละครับ
โอ้ขายไปแล้ว ร้อยขุดสายขุนนุ่มน้อยค่าจักบาทครับแบบนี้
โตละ14,000ครับ
14,000นะครับตัวละ14นุ่มหน่อยนะครับ นุ่มน้อยๆใส่ร้อยนะครับ115บวกนะครับ120เอา สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนั่น
081
081
935
935
8260
8260นะครับพี่น้องสนใจก็มาสอบถามครับร้อยเนื้อ ครับสันครับขอบคุณครับผม โอ้ เล่มึงเน่น เล่ เศร้าหาเพิ่น เวียดนามซื้อควายแล้วมันผูกไว้ทั้ง <laughs> งัวมันก็ตื่นควาย พอพันร้อนๆ เบิ่งกันนะ พอพันล้อหล่อ ใครสองเนาะเพิ่นให้ราคากันอยู่ พอพัน32นะครับนุ่มหน่อยไข่ใหญ่ๆเนาะไข่รอดีนะครับ สวยเด่นนี่นะครับ ถ่าย140ประมาณนี้นะครับ อนาคตไก่เด่น32,000สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
086
086
224
324
8462
8462พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามกันครับขอบคุณครับผม งัวมันดิ้น